โอเคชื่อบดินทร์เจริญพงษ์ชัยนะครับเป็นนายกสมาคมการค้าโกโก้และช็อกโกแลตไทยหรือเรียกสั้นๆว่า TACCO ครับ
ในการที่จะเข้าร่วมประกวดในวันนี้ความรู้สึกอย่างไรบ้างเอ่ย
โอ้จริงๆการประกวดวันนี้เป็นแค่ปลายทางเนาะเราเริ่มต้นมาตั้งแต่การคัดเลือกแล้ว มันเป็นโครงการที่เป็นความหวังแล้วกันครับของคนที่อยู่ในวงการโกโก้และช็อกโกแลตไทยทั้งหมดเนาะว่าเราสามารถที่จะช่วยเขาพัฒนาเนี่ยจากสิ่งที่เขาปลูกเขาแปรรูปอยู่แล้วเนี่ยต่อยอดให้ไปสู่ระดับโลกได้ยังไงบ้าง ครับ
แล้วคิดว่าโกโก้ไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะในระดับโลก
ตอนนี้โกโก้ไทยในระดับโลกเนี่ยของเราเนื้อหอมมากๆจะบอกว่าเราเป็นประเทศที่ทุกคนที่ทำช็อกโกแลตทั้งโลกเนี่ยกำลังหมุดหมายอยากจะใช้โกโก้และช็อกโกแลตไทยอยู่เพราะว่าเราเพิ่งได้รางวัล นะครับ2 ปีที่แล้วเราได้เหรียญทองเหรียญแรกจากเม็ดโกโก้ที่ยอดเยี่ยมที่สุด Top 50 โลกแต่ปีนี้เราได้ถึง3เลยเป็น Top 50 นะครับแล้วก็ต้นปีหน้าเรากำลังจะไปรับรางวัลที่อัมสเตอร์ดัมถ้าเราได้เหรียญทองขึ้นมาอีกเนี่ย โกโก้และช็อกโกแลตไทยจะดังมากๆทั่วโลกครับ
แล้วโครงการนี้จะไปต่อยอดธุรกิจได้อย่างไรบ้างคะ
ครับก็ เรามี roadmap ที่จะพาผู้ประกอบการที่ทั้งได้รางวัลและไม่ได้รางวัลเนาะที่มี potential ที่จะเดินทางต่อเนี่ยในการเชื่อมโยงต่อในการออกตลาดเรามีตลาดเป้าหมายหลายๆประเทศที่เรา connect เอาไว้นะครับแต่ก็อยู่ที่ผู้ประกอบการเราจะสามารถช่วยส่งเสริมเขาหา funding ให้เขาแล้วก็พัฒนาเขาให้มีมาตรฐานและกำลังการผลิตที่พอตลาดโลกกำลังรอรับผลผลิต product ใหม่ๆที่เกิดจากโกโก้และช็อกโกแลตไทยอยู่แน่นอน
จะได้พูดถึงภาพรวมของการจัดงานในวันนี้
ครับก็ จริงๆถามผมว่าสำเร็จเกินคาดนะผมรู้สึก happy มากครับผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยรับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ไปคิดไปพัฒนาไปต่อยอดจนออกมาเป็นรูปธรรมกับแผนธุรกิจในวันนี้ทุกคนครับ
อยากขอให้เชิญชวนให้มาเข้าร่วมโครงการ
ครับโครงการนี้น่าจะมีเวอร์ชัน2 ปี2แน่นอนนะครับก็อยากเชิญชวนผู้ประกอบการทุกคนนะครับในวงการโกโก้และช็อกโกแลตไทยเนาะที่คอยติดตามผลงานไม่ว่าจะทางของทางดีพร้อมหรือทางสมาคมโกโก้อยู่เนี่ยก็ถ้าสมาคมมีโครงการอะไรดีๆนะครับให้สมัครเข้ามานะครับรับรองได้ว่าเมื่อคุณสมัครและได้เข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอน ครับ อะไรนะ ช่องทางในการติดต่อนะครับ Facebook Page ครับของ TACCO นะครับ search คำว่า TACCO นะครับหรือพิมพ์สมาคมการค้าโกโก้และช็อกโกแลตไทยนะครับติดต่อผ่านทางนั้นได้เลยครับ
ขอบคุณ